ท่านทั้งหลายเป็นคนเป็น หรือคนตาย เชิญท่านทั้งหลาย เปิดตาใจเชื่อพระเยซูที่ได้ถูกตรึงไม้กางเขนเพื่อไถ่บาปของเรา และ เป็นขึ้นมาจากความตายทำให้เรามีความหวังอันมีชีวิต เราเป็นคนเป็นต่อพระพักตร์พระเจ้า สวัสดีครับ ผมเป็นมิชชันนารีเกาหลีชื่อBanseokLeeกำลังรับใช้แคมปัสมิชชั่นที่กรุงเทพอยู่และออกอากาศทีวีข่าวประเสริฐ เพื่อ นิสิตนักศึกษา และปัญญาชนไทย ให้กลับใจเชื่อใหม่เชื่อพระเยซูได้ความรอด แล้วก็เติบโตขึ้นเป็นสาวกที่ดีของพระเยซู หัวข้อพระวจนะของวันนี้นั้นคือคำถามเรื่องการเป็นขึ้นจากตาย ข้อจดจำนั้น มาระโกบทที่สิบสองข้อที่ยี่สิบเจ็ด พระองค์มิได้เป็นพระเจ้าของคนตาย แต่ทรงเป็นพระเจ้าของคนเป็น ท่านทั้งหลาย ผิดมากทีเดียว ในครั้งนี้พวกซาดูสีซึ่งเป็น พวกผู้นำศาสนายิว อีกนิกายหนึ่งซึ่งพวกเขาเชื่อว่าไม่มีการเป็นขึ้นมาจากความตายพวกเขา แสวงหาความพอใจและมีความหวังแต่ในโลกนี้เท่านั้น ก็เลยพวกเขามาหาพระเยซู พวกเขาทำเรื่อง สั้น เพื่อที่จะพิสูจน์ให้เห็นว่าไม่มีการเป็นขึ้นมาจากความตายเรื่องอะไรนะครับที่พวกเขาทำมาเมื่อพี่ชายแต่งงานกับภรรยาคนหนึ่งแต่ ไม่มีบุตรก็ เสียชีวิต ถ้าอย่างนั้น น้องชายของพี่ชายที่ตายก็ต้องแต่งงานกับ ภรรยาของพี่ชายนะครับเพื่อที่จะมีบุตรสืบตระกูลให้พี่ชายนะก็เลยเขาทำเรื่องนี้นะครับคือทั้งเจ็ดพี่น้องนะครับก็แต่งงานกับ ภรรยาของพี่ชายหัวปีนะครับ ก็แต่งงานแล้วก็ไม่มีบุตร ก็แต่งงานต่อไปต่อไปซึ่งทั้งเจ็ดพี่น้องก็ได้แต่งงานกับผู้หญิงคนหนึ่งนะครับแล้วก็ทุกคนก็ตายแล้วกรณีเช่นนี้ถ้าหากมีการเป็นขึ้นมาจากความตายที่แผ่นดินสวรรค์ผู้หญิงคนนี้ ก็เป็นภรรยาของใครไม่มีใครสามารถที่จะตอบได้ว่าอ๋อผู้หญิงคนนี้เป็น ภรรยาของใครใช่ไหมครับก็เลยพวกเขาก็พิสูจน์ให้เห็นว่าไม่มีการเป็นขึ้นมาจากความตายซึ่งพวกเขาถามเรื่องนี้ให้กับพระเยซูนะครับ ตอนนั้น ก็พระเยซูตอบว่ายังไงนะครับก็พระเยซูฟังแล้วก็พวกเขามีปัญหาคือไม่รู้ฤทธิ์เดชของพระเจ้า แล้วก็ ไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับชีวิตในแผ่นดินของพระเจ้านอกจากนี้พวกเขาไม่รู้เรื่อง เกี่ยวกับพระคัมภีร์นะครับก็พันธสัญญาเดิมด้วยก็เลยพระเยซูอธิบายว่าพวกเขามีปัญหาอะไรแล้วก็ให้พวกเขา ความเป็นใครในแผ่นดินของพระเจ้ามนุษย์เราก็ไม่จำเป็นต้องแต่งงานครับซึ่งหมายถึงว่าที่แผ่นดินสวรรค์นั้นคือสามีภรรยาอย่างนี้ไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นไม่มีปัญหาถึงแม้ว่าผู้หญิงคนนี้ได้แต่งงานกับผู้ชายเจ็ดคนก็เป็นขึ้นมาจากความตายก็ไม่มีสามีภรรยากันแล้วนะพระเยซูตรัสว่า มนุษย์เราที่แผ่นดินสวรรค์นั้นคือเหมือนกับทูตสวรรค์ก็ไม่มีระบบการสมรสอีกอีกต่อไปนะครับเพราะว่าที่นั่นก็ไม่จำเป็นต้องมีลูกต่อไปด้วยนะครับ ต่อไปพระเยซูทรงเห็นว่าพวกซาดูสีเป็นคนตายนะครับ เพราะว่า พวกเขาไม่มีความเชื่อในพระเยซูคริสต์ผู้ที่ไม่เชื่อพระเยซู โดยเฉพาะ การเป็นขึ้นจากตายนั้นเป็นคนตายตัวพระพักพระเจ้าแต่ผู้ที่เชื่อพระเยซู และมีความเชื่อทางด้านการเป็นขึ้นจากความตายผู้นั้นแม้ว่าตายแล้วแต่ก็ยังมีชีวิตอยู่ในแผ่นดินของพระเจ้าก็เราเรียกว่าเป็นคนเป็นนะครับ เมื่อ โมเสสทูลถาม พระเจ้าว่า จะแนะนำพระเจ้าให้กับพวกประชาชนอิสราเอลยังไงดีตอนนั้นพระเจ้าตรัสตอบว่าเราเป็นซึ่งเราเป็น I am who I am พระเยโฮวาห์พระเจ้าแห่งบรรพบุรุษของท่านคือพระเจ้าของอับราฮัม พระเจ้าของอิสอัคและพระเจ้าของยาโคบ ทรงใช้ ให้ข้าพเจ้ามาหาท่าน จากพระวจนะข้อนี้นะครับพระเจ้าทรงตรัสโมเสสให้ทราบว่าแม้ยุคโมเสสกับอับราฮัมอิสอัคยาโคบก็ห่างกัน หลายร้อยปีใช่ไหมครับอย่างน้อย สี่ร้อยปีกว่านะครับแต่พวกสามท่านคืออับราฮัมอิสอัคยาโคบซึ่งตายแล้วนะครับหลายปีแล้วแต่ว่า ยังอยู่กับพระเจ้าพระเจ้า ตรัสว่า I am God of Abraham and Isaac Jacob ซึ่งปัจจุบันนี้ I am am นี่หมายถึงว่าเป็นปัจจุบันนี้นะครับ ซึ่ง ไม่ใช่อ๋อเคยเป็นพระเจ้าของพวกเขาไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเมื่อยุคของโมเสสพระเจ้าทรงตรัสตอบแต่ตอนนั้นพระเจ้าทรงตรัสว่า I am God of Abraham นั่นหมายถึงว่า ปัจจุบันนั้น อับราฮัมยังมีชีวิตอยู่ต่อพระพักตร์พระเจ้าเรื่องนี้ก็เป็น บางคนอาจจะ เข้าใจยากแต่ว่าถ้าเปิดใจนะครับแล้วก็ฟังดีๆก็สามารถที่จะเข้าใจได้ซึ่งอับราฮัมอิสอัคยาโคบ เป็นคนเป็นต่อพระพักตร์พระเจ้าเพราะว่าพวกเขาเชื่อพระเจ้าที่ ดำรงชีวิต เป็นนิรันดร์พระเยซูจึงตรัสว่าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าของคนเป็นไม่ใช่พระเจ้าของคนตาย เหมือนพวกซาดูชีนะครับที่ไม่ได้เชื่อพระเยซู ไม่เชื่อการเป็นขึ้นจากตายคนนั้นแหละเป็น คนตายแล้วก็เมื่อพระเยซูเสด็จมาอีกครั้งหนึ่งพระเยซูก็ต้องพิพากษาคนตายเช่นนี้ด้วยนะครับท่านทั้งหลายเป็นคนเป็น หรือคนตายที่ไม่มีความเชื่อผู้ที่เชื่อพระเยซูที่ได้ทรงเป็นขึ้นจากตาย เป็นคนเป็นนะครับซึ่งสามารถเข้าแผ่นดินของพระเจ้าได้และอยู่กับพระเจ้าตลอดชีวิตอาเมน เมื่อผมยังเป็นหนุ่มอยู่ ผมไม่มีความหวังอยู่ภายใต้อำนาจของความว่างเปล่านะเพราะว่า แม้ทำงานหนักเรียนหนังสือเยอะ ก็ดำรงชีวิตเป็นคนดีนะครับ ก็ตามแต่ถ้าหาก ตายแล้ว ก็จบ ผมไม่รู้ว่าแผ่นดินสวรรค์มีหรือไม่นะก็เลย รู้สึกโศกเศร้าและว่างเปล่าแต่ผม ได้โอกาสที่เริ่ม เรียนพระคัมภีร์นะครับ และได้ทราบว่าพระเยซูทรงเป็นเหตุให้คนทั้งปวงเป็นขึ้น และ มีชีวิตผู้ที่วางใจในพระเยซูนั้นถึงแม้ว่าเขาตายแล้วก็ยังจะมีชีวิตอีกและทุกคนที่มีชีวิตและวางใจในพระเยซูจะไม่ตายเลยท่านทั้งหลายเชื่ออย่างนี้ไหมครับหากเชื่อท่านเป็นคนเป็นต่อพระพักตร์พระเจ้าแม้ร่างกายเราตายนะครับในโลกนี้แต่เราสามารถ อยู่ในแผ่นดินของพระเจ้าตลอดนิรันดร์ได้แต่ดื้อนะครับไม่ยอมเชื่อพระเยซูซึ่งทรงเป็นเหตุให้คนทั้งปวงเป็นขึ้นและ มีชีวิตซึ่ง เป็นขึ้นมาจากความตายจริงๆนะก็เราเป็นคนตายซึ่งต้องถูกพิพากษาเนื่องจากไม่เชื่อพระเยซูที่ไม่เชื่อพระผู้ช่วยให้รอดที่พระเจ้าทรงประทานให้แก่เรา เชิญท่านทั้งหลาย เปิดตาใจเชื่อพระเยซูที่ได้ถูกตรึงไม้กางเขนเพื่อไถ่บาปของเรา และ เป็นขึ้นมาจากความตายทำให้เรามีความหวังอันมีชีวิต เราเป็นคนเป็นต่อพระพักตร์พระเจ้า สนใจการเรียนพระคัมภีร์หรืออยากจะเข้าร่วมนมัสการฟังพระวจนะของพระเจ้า ก็เชิญทำได้นะครับ